กูไม่เชื่อ มึงมันหน้าด้านหน้าทนอย่ามาตีสองหน้ากูนะไปให้พ้นเลยไปให้พ้นออกไป
ออกไป
ไป
ไป
พี่พล
ไม่ต้องกลัวนะครับคุณใหญ่ ผมอยู่นี่แหละ หยุดครับหยุด ผมเป็นทนายอาสา ผมพร้อมช่วยเหลือทุกคนอย่างยุติธรรม แต่ตอนนี้ทุกคนหยุดก่อนเชื่อผมนะครับ
กูไม่เชื่อหรอกมึงก็เป็นพวกเดียวกันอ่ะพวกเราอย่าไปเชื่อมัน
พูดกันนั่นแหละมึงอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อย่างน้อยก็ฟังข้อเสนอก่อนสิ
จะให้เชื่อพวกมันงั้นเหรอ
อย่างน้อยนายคนนี้ก็เป็นทนาย น่าจะคุยกับเราอ่ะรู้เรื่องกว่าลูกหลานของไอ้เจ้าของบริษัทนั่น
แต่ก็เป็นทนายของพวกมันอยู่ดีอ่ะ
ถึงผมจะเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของจันทนานันท์ แต่ผมก็เป็นสมาชิกทนายอาสาช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนจริงๆนะครับ เอาให้ชาวบ้านดูครับ
เอาไปดู เฮ้ยพวกแกนี่เสียหมดชุมชนเรา
เฮ้ย นายปอง ที่ปรึกษาด้านกฎหมาย ยังไง คุณจะช่วยพวกเรายังไงตอนเนี้ยพวกเราอ่ะไม่มีที่ซุกหัวนอนกันแล้ว
ผมยื่นเรื่องไปแล้วครับ รัฐเขามีกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเบื้องต้น ผมสัญญานะครับว่าคืนนี้ทุกคนจะมีที่นอน และทุกคนจะได้รับการเยียวยาอย่างยุติธรรม
คุณปองพลนี่แหละ ที่โทรหาฉันตั้งแต่เมื่อคืนเป็นคนแรกตอนเกิดเรื่อง
ถ้าทุกคนยังไม่สบายใจเพื่อแสดงความจริงใจผมขอให้เงินเยียวยาเบื้องต้น มันอาจจะไม่ได้มากมายอะไรนะครับ แต่ผมว่า อาจจะช่วยเหลือทุกคนในเบื้องต้นได้ก่อน ยังไงก็ลงชื่อกับหัวหน้าชุมชนได้เลยฮะ พี่ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะคะ
ช่างไฟฟ้ามาปลดพวกเราจริงๆ
ขอบคุณที่ช่วยพวกเราค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
คุณปองพลของคุณใหญ่เนี่ยเท่สุดๆเลยนะคะนี่ถ้าเราไม่ได้คุณปองพลมาช่วยพวกเราไว้เนี่ยเราคงโดนชาวบ้านเนี่ยเละแน่ๆเลยค่ะ
เอ้ย ค่ะนะสร้อย ว่าไงนะคะ
ฉันจัดนักข่าวไปที่โรงพักเรียบร้อยแล้ว นายจัดการเรียบร้อยหรือยัง
ครับ ผมคัดตัวเด็ดๆไปบิ้วที่หน้าโรงพักแล้วครับ
ดี ส่วนเรื่องค่าเหนื่อย เดี๋ยวให้ชาติจัดการให้
ขอบคุณมากครับ
พี่พลคะ
คุณใหญ่
แย่แล้วค่ะพี่พลต้องช่วยใหญ่นะคะ
เกิดอะไรขึ้นครับคุณใหญ่
ตำรวจมาพายายจ๋าไปโรงพักแล้วค่ะ
งั้นเราต้องรีบไปแล้วครับ เห็นว่ามีชาวบ้านบางส่วนไปประท้วงที่นั่นด้วย
ยายจ๋า
คุณใหญ่ครับไม่ต้องกังวลนะครับแค่เชื่อใจผม ทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดการเอง
ที่ใครเขามองว่าร้ายที่ใครเขามองว่าแรง มันก็เป็นแค่ ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ